สวัสดีครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสาลีสวัสดีครับ
ตามต่อโค้งสุดท้ายพ่อสาลีครับ FC ฝันดีโค้งสุดท้ายมักจะถูกมักจะแม่น เนาะเอาสู่ FC ฟังนะครับคุณพ่อ
ฝันนั่น อันพี่อ้ายเพิ่นตายโดนแล้ว
ครับ
เพิ่นตายหลายเป็น10กว่าปีแล้วล่ะ
โอ้10กว่าปีแล้ว
เออเพิ่นพาไปนาเพิ่น
ครับ
เพิ่นพาไปนาเพิ่นนาเพิ่นนั่น ยังเป็นโบราณแบบแต่กี้เดะบ่มีรถเบิกรถหยังบักจกปั้นกันแท้แต่ก่อนนั่น
ครับ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า เฮ้ยเพิ่นว่า บ่ลีเพิ่นว่า ไปสาปลาแหน่ไปเพิ่นว่า
ครับ
ไปสาปลาไสล่ะพี่อ้าย ยามฟ้ายามฝนนี่ไปสาปลาไสวะ
ครับ
พูดไปสาหนองอยู่ในนานั่นเด้อนาผีอีบิ่งเพิ่นว่าซั่น
อืม
นาผีอีบิ่งเพิ่นว่าอีบิ่งนั่นก็ บ่อนพุ่นล่ะเพิ่นว่าบ่อนอีบิ่งบ่อนเขาขายอีบิ่งเสื่องพุ่นล่ะเพิ่นว่า
อืมถูกคาบ่ในหน้าเพิ่นนี่
เออหน้าผู้ว่าปะไปสาปลานั่นเพิ่นถูกฆ่าผัวเพิ่นฆ่าเสื่องน้ำ
ครับ โอ
โอ้้
ยขาเชียงน้ำตายเลย
เออตาย
อืม
หลายมื้อจั่งเห็น
โอ้
มันภู
คือคัก
บัดนี้พ่อใหญ่ก็ไปมันเป็นโพรงเนาะมันเป็นคือสิออกว่าถ้ำก็บ่แม่นน่ะนะ
ครับ
สิเป็นบวกเป็นหนองเป็นเริงๆเป็นคือถ้ำนี่คือหยังก็บ่แม่นพ่อใหญ่ ไปสาออกน่ะสาก็บ่ได้สาหลายเดะ
ครับ
เออสาน้ำน้อยๆบาดพ่อใหญ่ก็จับได้ปลามา ปลามันเป็นปลาข่อตัวยาวประมาณขานี่ล่ะ
ปลาคอครับ
เออ เอามาปลาน่ะบ่ตายเดะ แต่เอามาปรุงไว้หั้นบ่ตีงบ่ดิ้นบ่แล่น
ครับ
ครับ
เออ บาดจกไปอีกหาไปอีกได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งก็สิตายก็บ่แม่นตายเพราะเหยาๆ
ครับ
หางตีงอแงกงแงกอยู่ ได้มาอีกตัวหนึ่งคือกันอีกปลาดุกตัวที่สาม
ครับ
ตัวนี้ตาย
ตัวนี้ตาย
ตาย
ครับ
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลย คิดว่า ปลาตายเด้พี่อ้ายว่าซั่น ตายก็เอาเลาว่า
ครับ
เอาน่ะเลาเอิ้นไปแต่นาเลาพี้ล่ะตายตายก็เอาเลาว่าซั่น
อืม
เออเอาเนาะว่าซั่นก็เลยเอานะ
ครับ
เอาปลาสามตัวน่ะ บาดพ่อใหญ่ก็พอรู้เมื่อขึ้นแนวมันฝันจั่งซี้มันฝันแต่ช่วงค่อนสิแจ้งเนาะ ช่วงสิลุก
ครับ
บาดพ่อใหญ่รู้เมื่อขึ้นพ่อใหญ่ก็คิดว่าจั่งใดเนาะว่าเลขบ่คือจั่งใดเนาะ ให้บ่แอมไปตัวนั่นมันคือบ่มาเกี่ยวเนาะ
ครับ
บาดนี้ พอมื้อคืนนี่ได้มาอีกได้จับปลาอีกสองตัว
จับปลาอีกสองตัวอีก
เออมื้อคืนนี่
ครับ
ฝันมื้อคืน อ้าว ก็เว้ากับลูกกับน้าอิงโตแล้วว่าคือสิได้ตั้งแต่ปลาแท้แล้วอิงซื้อเลขตัวนี้แหน่เป็นหยังซื้อนำพ่อแหน่เป็นหยังว่าซั้นนะ ซื้อตัวใดล่ะพ่อโยนำกูกูก็ ว่า890แล้วว่ะ
890
เออ098ติ
098 890 กลับกันอยู่
อืม
สามตัวเลยล่ะกลับไปกลับมา
นี่ละ ครับผม
890
เออ
ครับ
คันซื้อเลขสองตัวก็9009 98 89ว่าเท่านั้น
ครับ แต่ผีนี่บ่ได้บอกบ่ล่ะครับ
ผีนี่บ่ได้บอกให้บอกไปเอาแต่ปลา
โอ้บอกไปเอาแต่ปลา
เออ แล้วได้ปลาไปเอาปลาก็ได้ดังใจเพิ่นบอกไป
ครับ
เออ
890ปลาก็8จับก็9จั่งซี้บ่พ่อ
บ่แล้ว
แน่
มันตัวมันตายนั่นเด้
โอ้อันเก้ามาแต่ไสจั่นเก้า
ตายก็เป็นศูนย์
ฮะ เก้านั่นบ่
ครับ
สา
เอ้า เก้านั่นก็เป็นอันนั้นเป็นสาเป็นหนองเด้
โอ
เออเลย้ตีใส่ว่า
เออ
ปลานี่มันสองตัวแม่นบ่โอ้สองตัวตัวแรกมันตัวสามนี่มันตายตีเป็นศูนย์นะ
ครับ ครับ ตีเป็นศูนย์ครับครับ
เออ แต่ว่า จับปลานี่มัน890บ่
890
เออ
ครับ
ก็เลยตีมัน890 098
ครับ 890 098
890 098
ตัดเอาในนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ใส่28ให้นำนะครับ ปลาสองตัว
ปลาสองตัวมันก็สิ ปลามันก็แปดปลาสองตัวมันก็สิ
ครับ
สองก็สิ82 28 บ่
ครับ 8228เนาะครับคุณพ่อ
เออ
อืม
แล้วปลามันก็สองตัว
ปลาก็สองตัวครับ
เออเมื่อคืนก็ได้สองตัวอีก
FC นั่น
ครับครับครับ
เออปลา
แม่นๆๆซั้นน่ะ
2882
เออ
2882เอ้าถูกแล้วล่ะนี่เต็มๆแล้วล่ะ
เออ
ครับ
เพราะว่ามันสิคักอยู่ล่ะตานี่มั่นใจความมั่นใจใน90นี่
คักเลย มั่นใจ90
มั่นใจใน90เลย
ครับ
คันเป็นเลขสองตัว
ครับ
แต่ซื้อแล้วล่ะว่า890 098นี่
ตัวนี้ละ
แน่นอนแล้วว่าซื้อ
อืม
เพราะว่ามั่นใจแรงคันฝันแนวนี้มันเคยถูกนะ
ครับผม ครับผม
ครับ
เออถูกทุกครั้งคันฝันแบบนี้นะ
ครับ
อืม
บ่เคยพลาดดอกฝันยามนี้
บ่พลาดจักเทื่อ
ค่ะ
ฝันเที่ยวน้องชายตายน่ะก็ไปซื้อก็ถูก ฝันว่าได้จับปลาเนี่ย
ครับเอาให้เพิ่น FC เพิ่นมันหมานนำแหน่ครับ
ครับ ฝันจั่งใดอีกครับคุณพ่อบาดนี้
เท่านี้แล้วฝันเท่านี้ก็มาฝัน
มั่นใจตัวนี้ล่ะ
เออคือสุดท้ายก็คือมันคือก็ฝันว่าได้ปลาสองตัวนี่จับปลาสองตัวปลาดุก
ครับ
ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่
ครับ
มันเป็นจั่งซั้น
ครับเอาครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอกับพ่อสาลีฝันแม่น
เออ ก็สิโตก็คันว่าลำโตมันคือก็สิ8 82เนาะ
ครับ
ปลาก็ 8จับได้สองตัวมันก็สอง
ครับ ครับ
เออ คือสิมือนี่มันสิหาอยู่บ่
มือห้า
582ไปซั่นบ่
ครับอ้าว
มือเบื้องนี้ล่ะจับเออเบื้องนี้ล่ะเบื้อง
ครับ
อืม
582ก็ได้เด้อ
จับตั้งก็จั่งซี้เดะ
เขียนลงมา
หางมันก็ชี้ขึ้นจั่งซี้เดะหางปลาน่ะจับ
ครับ
บ่
เออพ่อใหญ่จับทั้งหัวมัน
อ๋อ ครับ
หางมันก็ชี้ขึ้นจั่งซี้ตัวน้อยมันก็ชี้ขึ้นหลุดกันลงมา
ครับ
อืม
ตัวใหญ่มันก็ชี้ก่อน
จับเป็นจั่งซี้เลย
เออ
ครับ
บ่ได้จับทั้งนอนจั่งซี้จับตั้งไว้จั่งซี้
เออจับตั้ง
ครับ
เออ
อืม
ครับลองเบิ่งครับกับพ่อสาลี
เพราะว่า คันมันเป็นคือมื้อคืนก็คันว่า82นี่ว่ามันสิแม่นแล้วล่ะ
ครับ
แต่ความมั่นใจของพ่อใหญ่น่ะคือ90 09
อืม
โอ้มั่นใจ90
90 09
ครับ
98ก็บ่เต็มร้อยปานใด
9009
ครับ
90น่ะว่าเป็นร้อยละเต็ม100%ละ
ครับ
อ้าวให้ FC มันไปตัดเล่นเอาครับ
ครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับขอบคุณครับคุณพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับ
ตัวเลขของพ่อสาลีครับ FC พ่อสาลีประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2568ครับเลข3ตัว890 890ครับ FC 2ตัว28 28ครับแล้วก็582ครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับจะพา FC ไปดูของดีครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ